เขาประสบความสำเร็จเขาไปช่วยคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับ เป็นผลพวงของสิ่งที่เราสอนเข้ามาตรงนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความ ภูมิใจมากกว่า
บางพลัดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่กันดารและยากจนที่สุดของจังหวัดพังงาหลังจากสึนามิไม่มีอาชีพวันเอา50 บาทก็ไม่ได้ที่7สึนามิพอที่8เริ่มทำโฮมสเตย์แต่ทำไม่เป็นพอที่9ลูกสาวได้ไปเรียนด้วยอาจารย์ประทิน
ฉันต้องได้ความรู้ฉันต้องเอากลับมาพัฒนาหมู่บ้านของฉันมาเลี้ยงครอบครัวฉันให้ได้ความคิดอะค่ะวุฒิปวสค่ะสาขาการตลาดคนอื่นเขาเรียน2 ปีแต่นี่เรียน4 ปีอะค่ะ
พวกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรเนี่ยเราให้เขาคำนวณได้ในการทำอะไรบัญชีครัวเรือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนวิชาอื่นเราก็ใช้วิธีการเทียบโอนบอกไปสอนเขาถึงบ้านไปสอนการทำบัญชีครัวเรือนไปสอนเรื่องของการตลาดไปสอนเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องของอะไรเนี่ยจากอาลีที่เมื่อก่อนเนี่ยพูดไม่เป็น ไม่กล้าเข้าหน้าคนพอได้ผ่านการเรียนไปอาลีนี่พูดคล่องมาก
ถ้าคนไหนที่ลำบากถ้าน้องไม่มีงานทำตอนนี้พี่มาทำธุรกิจแล้วน้องมาทำงานที่ร้านพี่ได้เลยพี่ให้วันละ300 บาทให้มีอาหารให้3 มื้อเมื่อก่อนไม่เคยคิดอะค่ะเพราะอาจารย์ประทินบอกว่าถ้าน้องสบายแล้วน้องอย่าลืมคนข้างหลังที่เขาลำบากกว่าอาจารย์บางทีไม่ได้พูดเป็นเชิงประจักษ์อะอาจารย์ทำให้ดูอะค่ะ
คือตั้งเป้าหมายอย่างเดียวว่าอยากเป็นครูเมื่ออยากเป็นครูเราก็ต้องเป็นครูก็ช่วยให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จได้อะคนคนหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหน้าที่ครู
นิยามความเป็นครูที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีของครูประทินเลี่ยนจำรูญได้ถ่ายทอดมาถึงลูกศิษย์รุ่นสู่รุ่น ด้วยสิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือ ครูพาทำและครูทำเป็นแบบอย่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นลงพื้นที่เกาะพร้อมกับครูประทินก็ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมีบ้านเด็กปวชอีกประมาณ 2-3 หลังค่ะ เห็นความพยายามความตั้งใจของตั้งแต่แรกที่แบบฉันต้องพาเด็กคนนี้มาเรียนให้ได้อย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองพยายามที่จะสื่อสารให้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องไปเจอเป็นยังไง
เราต้องการ ช่วยคนมากกว่า คือไม่ได้มองว่าเรานี่เขาเป็นนักเรียนนะแต่เราต้องการช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
รู้สึก ภูมิใจก่อนเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกศิษย์เขามาก่อน ก็จะภูมิใจในตัวครูมากแล้วก็ภูมิใจที่วันนี้ เขาชวนเรากลับมาทำตรงเนี้ยเพื่อสังคมครูอีกหลายคนก็คงเป็นแบบเราเมื่อก่อนที่ไม่คิดว่า เราต้องลงมาหาเด็กเองคิดว่าเด็กต้องเดินเข้าหาระบบการศึกษาเท่านั้น
วันนี้เราก็มานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง เทียนหอมนวดสปาจากเมล็ดลูกจันทร์ค่ะ
โครงงานของผมนะครับก็ชื่อว่าขนุนอ่อนอบน้ำผึ้งครับ
โครงงานของกลุ่มหนูเป็นโครงงานเทียนหอมจากเปลือกส้มโอค่ะ
ด้วยความเชื่อที่ว่า โครงงานวิทยาศาสตร์ และการทำแผนธุรกิจ จะช่วยทำให้เด็กสามารถพัฒนาศักยภาพได้มากกว่าที่คิด โดยครูต้องเป็นผู้ช่วยเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์ ครูประทินเลี่ยนจำรูญจึงเป็นผู้สร้างแบบอย่างของกระบวนการจัดการเรียนรู้ โครงงานฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบไม่ทิ้งใคร โดยเฉพาะเด็กขาดโอกาสที่ไม่เท่าเทียมผู้อื่น ในฐานะหัวหน้าโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงของวิทยาลัยเทคนิคพังงา
คือสอนเด็กดีให้เป็นเด็กดีเนี่ยมันทำง่าย สอนเด็กเก่งให้เป็นเด็กเก่งมันก็ง่าย แต่ถ้าเราสอนเด็กที่ไม่ดีให้เป็นคนดีได้เนี่ย อันนี้คือครูเราต้องเปลี่ยน ชีวิตเขาให้ได้
ด้วยความรักความผูกพันต่อการเป็นครูอาชีวศึกษา ครูประทินเลี่ยนจำรูญจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจ รวมทั้งความสามารถ โดยหวังให้ลูกศิษย์ได้มีอนาคตที่ก้าวไกล เป็นคนคุณภาพที่ช่วยยกระดับวงการศึกษาสายอาชีพ และเป็นผู้ให้ต่อแก่สังคมตลอดไป